ของแต่งบ้านที่คืออะไรแจ็ค ฉันบินได้แจ็คอืม จะนั่งดูก็นั่งดูดีๆอ้าวควินขึ้นหลังอ้าวบึดจำบึดบึดจำบึดบ้านพ่อลูกแปด The Reality ของในห้องนอนเสร็จแล้วนะครับเป็นการบิวขึ้นมาใหม่นะครับผมมีซ่อนไฟข้างบนตัวสีดำเนี่ยเอาไว้แทนสิ่งชั่วร้ายอะไรเงี้ยครับ เสร็จแล้วตู้ปลาทอง อย่างห้องนี้พอเสร็จแล้วก็แบบนี้เลยสวยงามมีซ่อนฟงซ่อนไฟนี่ขาดแค่ทีวีนะครับ ทุกคนครับการที่เราจะแต่งบ้านเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยที่จะทำให้บ้านสวยขึ้นมาอย่างบ้านผมเนี่ยคนอื่นอาจจะบอกว่าไม่สวยแต่ผมเนี่ยชอบผมก็จะทำทุกทางให้ไปในทิศทางเดียวกับที่ผมชอบซึ่งบ้านหลังนี้อย่างที่บอกนะครับว่าผมพยายามให้มันออกมาแนวทะเลมากที่สุดสีที่ห้องนี้เปลี่ยนไปก็ทำเป็นสี navy blue ภาพเพิ่มทุกอย่างก็จะพยายามให้ลิงก์กันมันโทนทะเลและอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือของแต่งบ้านนี่ซึ่งอันนี้นะครับผมก็ได้ทำการสั่งซื้อแล้วนะครับกับของแต่งบ้านที่คิดว่าน่าจะเข้ากับบ้านหลังนี้มากที่สุด นี่เลย ของพวกนี้นะครับก็จะเป็น แนวทะเลทะเลนะครับซึ่งผมได้มาจากร้าน Navy Good Goods นะครับผมซึ่งจริงๆผมเคยเป็นลูกค้ากับเขาตั้งแต่ผมทำร้านที่เอ่อเป็นร้านอาบน้ำตัดขนของน้องหมาอยู่แล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นแนวทะเลทะเลเหมือนกันเราก็จะไปอุดหนุนเขาอยู่แล้วแล้วรอบนี้เราก็อุดหนุนเขาเหมือนเดิมโปรโมทให้ด้วยเพราะว่าพนักงานพี่ๆคนขายเจ้าของน่ารักมากเลยนะครับก็นี่เลยใครอยากได้แนวเดียวกันก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ unbox ก่อนว่าผมซื้ออะไรมาบ้างนะครับอันนี้ก็คือกะจะซื้อรอบเดียวแล้วก็แต่งทั้งบ้านเลยก็จะแอบเยอะนิดนึงมาอันแรกวิแพ็คมาดีมากเลยอุ้ยเห็นปะอันนี้จะเป็นเหมือนที่วางทับของต่างๆหรือว่าวางในจุดอ่านหนังสือให้ห้องทำงานเนี่ยเหมาะมากเลยอ่านไปก็เห็นคำว่า relax นี่น่ารัก วางก่อน โอ้ยไอพวกนี้มันร้องจะขึ้นห้องขึ้นมานะครับก็เลยเอามาด้วยนะครับผมถึงไหนแล้ว โอ้ อ่ะหนูจะช่วยป๊าป๊า unbox เหรอแล้วก็มีอันนี้ด้วย โอ้ยน่ารักมากเลยเป็นแบบผู้หญิง ยืนอยู่บน หัวปลาวาฬแล้วก็แจ็ค ฉันบินได้แจ็คอืม นอนแล้วเหรอลูก น้องโมมาบินกับป๊าป๊ามิน้องโม แล้วก็มีบริเวณข้างล่างที่ผมบอกว่าผมอยากไว้กระจกจำได้ปะก็จะเอาอันนี้มาแขวนตรงโซนข้างๆบันไดอะเป็นกระจกให้รู้สึกมันเป็นเรือกระจกตรงนี้แล้วก็จะมีนี่ไม้พายนี่ไม้พายโอ้ยแล้วก็มีที่แบบห้อยของได้นะครับอาบูหนูอยากได้เหรอมานั่งกับป๊าป๊าไหมมานั่งกับป๊าไหมนั่งนี่ จะนั่งดูก็นั่งดูดีๆนี่ อะไรอะบูประภาคารไว้วางตกแต่งสวยงามครับ น่ารัก เขียนว่าอะไรเนี่ย Happiness is barefoot on the beach นี่อาจจะแขวนไว้หน้าบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยทุกคน อะไรล่ะ พี่ควีนมานั่งนี้มา พี่ควีนมาว่าตรงนี้มา ควีนมานั่งนี้มา อ่ะนั่งนี้นั่งนี้ อย่าเหยียบโม เอ้ย อ่ะนั่งนี้ควีนนั่งนี้ เออ อาบูเควินสวัสดีครับ โอ้ยวุ่นวายจังเลยนะทุกคน ควีนนั่งนั่นแหละควีนนั่งนั่นแหละ อ่ะนั่งนั่งนั่งตรงนั้นแหละ โอเค เควินนั่งนี่เหรอ โอเค ทุกคนใจเย็นๆ แต่ชอบไม้พายอันนี้อะแบบบึดจำบึดจำบึดจำบึดฮับบึดจำบึดจำบึดจำบึดอ้าวควินขึ้นหลังอ้าวบึดจำบึดบึดจำบึด อืมประภาคารอีกอันนึง อุ้ยอันนี้อันใหญ่ โอ้ยถูกใจจังเลยอ่ะ Lighthouse เพื่อแสงสว่างที่จะอยู่ในบ้านของเรานะครับ น่ารัก น้องโม น้องโมมานั่งกับป๊าป๊ามาลงมาข้างล่างเร็ว อุ้ยอันนี้ก็ชอบ อันนี้คืออันที่คล้ายๆเดิมนะครับ เป็นคู่กัน มีสองอัน นี่ขนาดเท่ากันเลย น่ารักมากเลย แล้วตั้งชื่อเธอว่าอะไรดีอ่ะ เธอชื่ออะไรดี วาฟเฟิลกับนูเทลล่าละกัน แล้วก็มีอันนี้ พังงา พังงา แสดงพังงา หามุมติดสวยๆ นี่อู้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรกันฟินหนูจะไม่ลงมาเลยเหรอ ฮะ นี่อะไรอ่ะ มองไม่เห็น อู้ beach ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ที่ชายหาดนะครับ น้องโม ไหนมาห้อยคอสิ แกล้งเล่นนะลูก น่ารัก อุ้ยมีที่เก็บของ ดีงามมาก เอาไว้ใส่เชิงเทียนอะไรอย่างงี้ปะ ใส่อะไรข้างในตกแต่งเนาะ สวยๆ งานดีมากเลยเพื่อนๆ อุ้ย อันนี้เห็นคร่าวๆเหมือนเป็นหางนะครับ ก็เยอะอยู่นะ ของก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะเนี่ย เยอะนิดนึง
เยอะนิดนึง
ควินหนูนั่งหนู หนูต้องอาบน้ำนะหนูหนูรู้ตัวไหม ควินไหนพูด I love you สิ I love you เดี๋ยวนี้พูด I love you ไม่ค่อยพูดด้วยอ่ะ หางปลาวาฬ เดี๋ยวเอาไว้หาที่วาง บ้านนี้ดูเป็นทะเลไปเลยเพื่อนๆคือเป็นบ้านแห่งทะเลไปแล้ว มันจะเข้ากับห้องอื่น เพื่อนๆเชื่อไหมว่ามันจะเข้ากันนะควีนพูด I love you พูดไม่เป็นเหรอ I love you เดี๋ยวพูดไม่เป็นแล้วเหรอ หักกันมาแต่โดน ดู ต้องหักกันมา ถ้าเกิดว่าพูด I love you อ่ะไม่พูด หักกันมาแต่โดน บ่มีวี่แววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางไม่ได้ เขาชอบอยู่เพลงเดียวอุ้ยหางปลาวาฬอีกอันนึงน่ารักมันเข้ามากมันดีมากจะอะไรอีกอุ้ยอันนี้ ดูซิ บ้านนี้คือถ้าเกิดว่าแค่โรยทรายแล้วทำทะเลเทียมนี้ก็คือบ้านนี้คือชายชายทะเลเลยนะครับอีกนิดเดียวก็คือชายทะเลแล้วนี่โอ้มันคือกล่องใส่ทิชชู่ครับเพื่อนๆนี่ซีเปิดได้ ใส่ทิชชู่ แดงน่ารักมีปลาดาวด้วยพี่ควินไหนส่งเสียงซิหักกันมาแต่โดนแล้วบอกไม่มีแววเปลี่ยนแปลงไป นี่ ปลาดาวเป็นปลาดาวเอาไว้ตกแต่งที่เหลือก็เป็นหมอนเนาะหมดแล้วเนาะก็จะเป็นหมอนอิง นี่เยอะมากเลย เราจะไปแต่งบ้านกัน นี่ เป็นหมอนสามอันโอ้หมดยัง หมดแล้วเนาะ อันนี้หมวกที่ผมมีอยู่แล้วนะครับหมวกกัปตันจริงๆอันนี้เอาให้ควินแต่อันนี้มีอยู่แล้วมีคนพี่ไมค์ซื้อมาฝากนะครับโอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรายการบ้านพ่อลูกแปดเรียลิตี้นะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นการ unboxing นะครับผมที่เป็นสินค้าที่ได้มาจากร้าน Navy Good Goods นะครับผมอันนี้ก็คือซื้อเองทุกชิ้นนะครับเราว่าอยากที่จะช่วยโปรโมทให้เพราะว่าเเจ้าของเขาช่วยบริการดีมากขับรถมาส่งเองถึงนี่เลยนะครับก็ค่อนข้างประทับใจนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งอะไรยังไงตรงไหนเดี๋ยวติดตามกันต่อใน อี พี หน้านะจ๊ะบ๊ายบาย แล้วดูของ โอ้โห เยอะ ค่อยดูกันว่าวางไงดี